เพื่อนรักสุดทน ถอนหายใจยาวๆพร้อมเหน็บเจ็บถึงความใจดีเกินเบอร์ กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลเมื่อดีเจสาวฝีปากแซบ ต้นหอมศกุนตลา ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กด้วยถ้อยคำสุดจี๊ดหลังจากที่เพื่อนซี้อย่างบอยภิษณุ เพิ่งประกาศเลิกขายปลาแซลมอนอย่างเป็นทางการ โดยต้นหอมได้เขียนข้อความสั้นๆ แต่แฝงไปด้วยอารมณ์เต็มเปี่ยมว่า เฮ้ออออขอถอนหายใจยาวๆกับเรื่องอีบอยใจดีเกินสุดท้ายเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดทำไมไม่ได้ความเหี้ย มอความร้ายจากกุไปบ้างยอมคนทั้งโลกได้แต่เก่งแม่ร่งแต่กะกุคนเดียว มึงนี่นาย งานนี้เรียกเสียงฮือฮาและคอมเมนต์สนั่น เพราะดูเหมือนจะเป็นโพสต์ที่ออกมาจากความอัดอั้นจริงๆของเพื่อนซี้ที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดแถมยังชวนสงสัยว่า ความใจดีของบอยนั้นไปทำให้ต้นหอมปวดหัวเรื่องอะไรหรือเปล่า อย่างไรก็ตามบอย ต้นหอมทั้งสองคนมีมิตรภาพที่แน่นแฟ้นมานาน จึงทำให้หลายคนเชื่อว่าแม้จะมีดราม่าแซบๆแบบนี้โพสต์ดังกล่าวอาจเป็นเพียงแค่การหยอกกันแรงๆตามสไตล์เพื่อนสนิทเท่านั้น